First fighter from the blue corner,
ได้เวลาของเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ไม่ ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับมาซัดกันแหลกกันตั้งแต่คู่แรกเลยครับ
1 years of age, 183 centimeters tall, with a record of 26 fights, 17 wins, representing Iran. Please put your hands together for Mohsen Kodaliva.
ไปดูมวยน้องยักษ์เลยครับพิกัด 78 กิโลกรัม นักมวยจากอิหร่านครับโมเซนคอดาลิวาน
อายุ 31 ปีครับจากประเทศอิหร่านชกเวลา 26 ไฟต์นี่คือโมเซนโคดาลิบา
วัย 31 ปีสูง 183 เซนติเมตรในทีมงานของ K1 มวยไทยยิม
และคู่ชกของเขาครับมุมแดงจากเพชรบุรีประเทศไทยครับอายุ 33 ปีครับสูง 172 เซนติเมตรชกมาแล้ว 45 ไฟต์ชนะ 31 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้มังกรฟ้ากิจเพชรบุญส่ง มังกรฟ้าเกียรติบุญส่งครับจากจังหวัดเพชรบุรี 33 years of age from Petchaburi, Thailand.
นี่คือโฉมหน้าของมังกรฟ้าเกียรติบุญส่งครับ
This is มังกรฟ้า
จากเพชรบุรีครับ
และกรรมการบนเวทีครับคุณสุรชาติไปสมุทร
โอ้โหเจอโจทย์ใหญ่เลยครับวันนี้ ปาปูครับสุรชาติใบสมุทรทำหน้าที่ ดูน้ำหนักตัวดูส่วนสูงดูอายุครับ แบกทุกอย่างครับเอาครับ
ตอนนี้เหลือดูอย่างเดียวครับว่าจะแบกลงเวทีหรือเปล่าครับมวยใหญ่ๆยักษ์ๆวันนี้ครับซัดกันแหลกครับ
มีแนวโน้มสูงครับ มีแนวโน้มสูงครับดูแล้ว
โอ้โหแข้งขวาครับมังกรฟ้าอ้าวโดน
อุ้ย
แข้งขวาครับทางด้านของโมเซน
ไป เฉียวหน้าครับมังกรฟ้า
จับตาดูดีๆเลยครับคู่นี้ แต่ว่าตัวใหญ่ยังพลิ้วครับมังกรฟ้า
พลิ้วแล้วพลิ้วให้ตลอดนะครับ
เตะไปพับในครับยังไม่สะเทือนโอ้โหแข้งซ้ายดีดสวยครับโมเซน
ครับ น้องยักษ์เขาบอกว่าพลเปลเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมครับ เตรียมนับเตรียมสอยเตรียมแบกเตรียมอะไรก็ว่าไปครับตัวใหญ่ๆมีโอกาสสูงครับดูดีๆครับ ตามองตาแล้ว มองหน้ารู้ใจหรือเปล่าใครจะออกก่อนใครจะออกก่อนครับ จ้องนานกรรมการนับในใจครับ เวทีของการต่อสู้ครับ เป็นรูปแบบของกีฬามวยไทย ตบซ้ายเอาแล้วครับ
โอ้เจอซ้าย โหต้องระวังเลยครับ โอ้ยระวังอะไรดีครับหมัดหรือว่าแข้งบวกกันแล้วครับ โมเซนครับเดินลุยเข้าไปเลย ไม่กลัวแล้วครับวันนี้
รออยู่แล้วนะครับทางด้านของโมเซน ออกมานี่สวนเลยครับ แล้วดูลูกเสียดสีครับน่ากลัวครับจะล็อกอยู่ไหม
แหมยังปลิ้นออกมาได้ครับมังกรฟ้า พยักหน้าเงือกๆครับให้โมเซนเดินเข้ามา ฮุกซ้ายเต็มๆครับเข้าไปเลยครับสมใจเลยครับโอ้โห
โอ้
หลับครับ
พอครับทีเดียวครับ เป่าปูเห็นอาการแล้วแม่ นอนไปเลยครับนอนพักนิ่งๆครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ ฮุกโป้งเดียวทีเดียวครับนี่ครับ
โอ้โห มาถูกที่ถูกเวลาครับหมัดซ้ายของโมเซนคอร์ดาลิวาน นี่ครับแม่ไปเชิญชวนครับ เขามาสมใจเลย
โอ้โหต่างคนต่างฮุกซ้ายครับ แต่ว่าถึงก่อนครับแล้วเข้าโฟกัสพอดีครับ นี่ครับ โมเซนก็โดนครับแต่ว่าเป็นปลายหมัดไปแล้วครับโมเซนนั้นซ้ายถึงก่อนครับตีแปลงเลยครับ โอ้โหเต็มเต็มกรามครับมันจะไม่เหลือครับแบบนี้ครับ
ดูกันในมุมนึงครับ โอ้โหถึงก่อนครับซ้ายของโมเซน คอร์ดาลิวาน
But please give it up for our winner by way of knockout in round number one from the blue corner.
ฮุกซ้ายตูมเดียวครับ โมเซนคอร์ดาลิวานเอาชนะน็อกมังกรฟ้าเกียรติบุญส่งไปได้ในยกแรก